วันนี้อากาศดีมากทุกคน เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่สดชื่น วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ตื่นมายามเช้าได้ยินเสียงนกเสียงกา ความสดชื่นของดอกไม้ หลากสีสัน <laughs> หลากสีสันค่ะ นี่ชุดนี้เอามาลงใหม่ ชุดเก่าโดนหนูแทะหัวไปหมด ค่ะ เอามาลงอย่างละสีละสี อย่างละต้นละต้น ผสมกัน นี่ค่ะ ปลูกเอาไว้เพื่อความสดชื่น บอกคุณลุงว่าไม่อยากลงดอกไม้แล้วจะลงผักสวนครัว คุณลุงแกก็ไม่เอา ต้องสลับกันไปสวนครัวด้วย ดอกไม้ด้วย จะได้มีชีวิตชีวาก็บอก <laughs> ผักสวนครัวก็มีไว้กินอย่างเดียว นี่ปลูกไว้ก็ไม่ค่อยได้เก็บนะคะเนี่ย ปล่อยให้เขาอยู่เต็มบ้านเต็มช่องอยู่แบบเนี้ย ชมความงามความสดชื่นของเขา ความสวยงามของเขา ค่ะ มีทั้งสวนครัว มีทั้งดอกไม้ จ้ะ